รีวิว Ford Everest Sport แต่งแนวสปอร์ตเท่ๆแบบนี้มีอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ Ford Everest Sport คันนี้เป็นสีเทาดำเพิ่มแพ็กเกจ 58,000 บาท ราคารวมทั้งหมดอยู่ที่ 1,542,000 บาท ตัวนี้เราแต่งให้กับลูกค้าโดยที่เราไม่ได้เก็บค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ เราแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้าง หรือเราไปชมกันเลยฮะ ด้านหน้าเราได้ทำการเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่ นะครับ ในส่วนของกระจังหน้าที่เป็นแกนการแค่โลโก้เนี่ยเราก็ถอดคืนให้กับลูกค้านะเพื่อ ลูกค้าเบื่อกระจังหน้าตัวนี้ก็สามารถมาเปลี่ยนกลับได้ กระจังหน้าตัวนี้นะฮะฟอนต์อักษรเนี่ยจะเป็น FORD ซึ่งเป็นฟอนต์สีดำเงา นะฮะ แล้วส่วนอักษร Acrylic Ranger ที่อยู่ฝากระโปรงนี้ ตรงนี้จะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานที่ติดตั้งมาจาก โรงงานอยู่แล้วนะครับเป็นอุปกรณ์มาตรฐานสำหรับรุ่นตัวสปอร์ต เท่านั้นนะฮะ แล้วก็ด้านล่างนะฮะเราก็มีการครอบในส่วนสเกิร์ต ของวิกเตอร์ใหม่เข้าไป นะฮะแล้วก็ส่วนสเกิร์ตตัวนี้เราก็ทำสีเป็นสีเทาดำสีเดียวกับตัวรถให้ด้วย นะฮะ สำหรับตรงขอบๆตรงนี้เนี่ยที่เป็นสีดำด้านนะฮะจริงๆแล้วก็สามารถทำสีได้นะอันนี้อยู่ที่ลูกค้าชอบแบบไหนนะฮะ กันชนเราไม่ได้ถอดออกนะฮะอันนี้เราสวมเข้าไปเลยนะเป็นกันชนวิกเตอร์แล้วอุปกรณ์ตกแต่งตัวนี้นะครับก็จะมีการเว้า ให้เซ็นเซอร์หน้าทำงานได้ด้วย ทีนี้ เราก็มีการนะฮะครอบ ไฟหน้าให้กับ เจ้าตัวนี้ด้วยนะฮะแล้วก็ชุดวิกเตอร์เนี่ยที่มา ด้วยกันนะฮะกับชุดแต่งด้านหน้าสเกิร์ตแล้วก็คือซุ้มล้อตัวนี้นะฮะซุ้มล้อตัวนี้นะฮะซีลด้วยยาง นะฮะไม่ได้ซีลด้วยซิลิโคนนะฮะ นะทำให้งานเนี่ยออกมาดูเนี้ยบดูพรีเมียมมากๆเลย นะฮะ สำหรับล้อแม็กเราก็ได้ทำการเปลี่ยนใหม่นะฮะ ซึ่งล้อแม็กของรุ่นสปอร์ตเนี่ยก็จะเป็นสีดำๆนะฮะอันนี้ก็เปลี่ยนเป็นล้อแม็กแต่ง เป็นสีดำเงาเหมือนกันนะครับแต่รัดด้วยยาง Toyo นะฮะ ตัว Open Country นะครับตัวนี้ขนาดไซส์ยางหรือ ซีรีส์ยางเนี่ยจะอยู่ที่ 27555 R20 นะฮะใส่แล้วนะฮะไม่ติดซุ้มนะฮะ จะเห็นว่า ดอกยางเนี่ยจะดูสวยมากเลยนะฮะเป็นที่นิยมมากๆเลยในตอนนี้นะฮะ ไม่ว่าเป็น Everest ตัวไหนนะฮะก็จะเปลี่ยนเป็นยาง Toyo นะครับซึ่งแตกต่างจากเมื่อก่อนที่จะเป็นยาง BF Goodrich นะฮะ แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งของ ซึ่งเป็นมาตรฐานของ Ford Everest Sport เนี่ยก็จะเป็นเน้นสีดำเงานะครับราวหลังคาจะเป็นสีดำด้าน มือจับก็จะเป็นสีดำเงานะครับมีอักษร Sport ข้างประตูด้วยนะฮะแล้วก็เบ้ารองมือจับครับมีการติดตั้งเพิ่มขึ้นไป เพิ่มเข้าไปนะฮะ อันนี้ ผมเคยลงคลิปไปเนี่ยมีลูกค้าถามเยอะมากนะว่าฟิล์มอะไร อันนี้จะเป็นฟิล์มเซรามิกนะฮะเป็นสีดำ นะฮะแล้วก็ขนาดความเข้มจะอยู่ที่ 80% นะครับตัวนี้ แล้วก็ด้านหลังนะฮะก็จะมีการใส่สเกิร์ตล่าง ด้านหลังเป็นของวิกเตอร์เช่นเดียวกันมาชุดเดียวกันนะฮะเป็นชุดเดียวกันกับด้านหน้า นะตัวนี้ก็จะมีท่อ 4 ตัวเลยนะครับเป็นท่อหลอก นะฮะ แล้วก็ส่วนสเกิร์ตเนี่ยก็ทำสีเป็นสีเทาดำสีเดียวกับตัวรถแล้วก็ตัดด้วยสีดำด้านนะฮะ นอกนั้นก็ยังเป็นสเปคเดิมๆของโรงงานซึ่ง Everest Sport เนี่ยสวยอยู่แล้วนะฮะเราก็ได้ทำการแต่ง ในส่วนของชุดแต่งวิกเตอร์ทั้งสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังแล้วก็เปลี่ยนล้อแม็กให้กับลูกค้า นะฮะสำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะที่สนใจ Ford Everest Sport นะครับก็ถามก็สามารถโทรหาเซลล์จัมโบ้ได้นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามช่อง Jumbo Fordism ด้วยนะครับ